สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะรวยไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าจ๋ามีแนวทางนะคะ ของเลขไหนบ้างที่เอามาฝากในวันนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะงวดนี้เนาะชุดรวยนะคะ ชุดเด่นเนาะที่จ๋านำมาฝากในวันนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนะคะย่าเนาะสำหรับใครนะคะที่บอกว่า มีเด็ดๆไหมนะคะจ๋าก็มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นความเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่า น้อยครั้งมากที่ใครจะฝันแบบนี้ย่าเขามาปรึกษานะคะเขามาให้จ๋าดู พระให้นะคะ แล้วเขาว่า อาจจะมาท่านอาจจะมาให้โชคเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะว่า ตัวเลขที่ย่าบอกไว้เนี่ยนะคะมันจะเป็นเลขตัวไหนเนาะตอนนี้นะคะเลขดังที่สุดในโลกอ่ะจัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุด15ใบที่ดังที่สุดในโลกตอนนี้เป็นเลขไหนนะคะ คิดว่านะจ๋าคิดนะคะว่า ให้แม่นนะคะ หรือว่าเขาให้แม่นมากเนาะเพราะว่า ให้เข้ามา3ตัวตรงๆอ่ะติดนะคะ ทั้งหมดอ่ะ3งวดแล้วแล้วงวดนี้งวดที่4เดี๋ยวต้องมาดูนะคะ เพื่อนๆก็เก็บไว้นะคะ เลขนี้เก็บไว้แล้วก็เอาไว้ไปลุ้นโชคแล้วก็เอาไว้คอยดูนะว่า มัน จะเข้าหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นเลขไหนเนาะ สำหรับนะคะชุดรวยนะคะ วันนี้นะคะชุดรวยเขาให้มาเนาะงวดวันที่1ตุลา63ให้มา3ตัวนะคะ824กับ825 2ตัว24กับ25เนาะรวยรวยไปด้วยกันอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนจ๋าก็อยากรวยเหมือนกันนะคะเพราะว่า เนาะเราเชื่อเหอะคนไทยนะคะ ทั้งหมดเลยอยากรวยนะคะจ๋าเองก็อยากรวยเนาะ อีกหนึ่งชุดต่อมานะคะ ชุดล่างตรงๆนะคะ29 26 43 46เนาะอันนี้นะคะสำหรับชุดนี้เนาะจะเป็นให้มาชุดล่างนะคะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดรวยต่อมานะคะ บอกไว้เนาะว่าล็อกชัวร์ จ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าล็อกจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราจะแบบว่า บอกไม่ได้นะคะ บอกไม่ได้เลยว่า เลขแต่ละงวดอะจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละในแต่ละงวดเนาะสำหรับเลขชุดนี้นะคะล็อกชัวร์นะคะ3837นะ กับ5857อ่ะก็ต้องลองลุ้นดูนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีอะไรแน่นอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดต่อมานะคะชุดนี้นะคะคือเขาจะแบบว่า อาจารย์ฝ่ายพารวยอ่ะสั่งล็อกนะคะสั่งล็อก2ตัวนะคะชุดอาจารย์ฝ่ายพารวยเนาะให้มานะคะ58 78นะคะ73กับ18เนาะ58 78 73กับ18เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าตัวเลขนะนะคะ17นะคะ1เป็น7นะคะ1เป็น7 2เป็น5 3เป็น8นะคะ4เป็น0นะ5เป็น2นะคะ5เป็น2 6เป็น9นะคะ7เป็น1นะคะ8เป็น3 9เป็น6นะคะ0เป็น4อันนี้จะไล่ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็เพราะนะคะว่าบางครั้งนะคะชุดเด็ดหรือว่า เจ้าไหนที่เราแบบติดตามอะไรประมาณนี้ถ้าให้มาเนาะ สมมุตินะให้มา1 1 4นะคะก็อย่าลืม74นะคะหรือว่า10ประมาณนี้นะคะหรือว่า24อะไรประมาณนี้อันนี้จ๋าสมมุตินะอันนี้จ๋าสมมุตินะ แล้วนะคะชุดของอาจารย์ฝ่ายพารวยเนาะก็ให้มา58 78 73 18นะคะ คืออันเนี้ยเราต้องลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเพราะว่าจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่า เลขแต่ละงวดมันจะออกตัวไหนเนาะ สำหรับนะคะงวดนี้ส่งให้งวดสุดท้ายล็อกไว้เลยนะคือล็อกไว้เลยก็คือเราคือว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่เซฟก็จดไว้นะคะหรือว่า ดอกจันไว้เลยว่าเน้นๆอะไรประมาณนี้นะคะงวดวันที่1ตุลา63เนาะให้มานะคะชุดถล่มเจ้ามือให้ร่วง85กับ87 2ชุดนะ85กับ87ชอบหรือเปล่านะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เพราะว่าจ๋าเองก็ อยากชอบอะ ถ้าชอบจริงๆอ่ะงวดนี้นะคะที่จะตั้งใจไว้นะตั้งใจไว้ว่าจะ จัดเต็มที่เลย14นะคะ14กับ24จัดไว้นะคะ14กับ24เนาะ ชุดนี้นะคะชุดเขาบอกว่าเลขดังที่สุดในโลก ที่สุดของในโลกอ่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะเลขดังที่สุดของในโลกนะคะก็จะมีนะคะลอตเตอรี่2ชุด30ใบนะคะ30ใบก็180ล้านเนาะ180ล้านนะคะอย่างละ15ใบนะคะก็จะมีนะคะ813กับ508นะคะ813กับ508แต่ที่จะได้ยินมาว่า13อ่ะมันจะเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่9ใช่ไหมที่ท่านได้เสียนะคะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็เลย ดังจริงนะคะชุดเนี้ยถ้าใครพลาดไปเนาะ ระวังนะคะถ้า บอกว่าดังนะคะแล้วเจ้าไม่อั้นก็ลองลุ้นดูนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเลขที่ เขาเรียกว่าเราเก็บไว้อะเอาไว้ลุ้นอะดีกว่าเนาะ สำหรับนะคะ งวดเขาเรียกว่า เห็นให้มานะคะว่าเข้า3ตัวตรงๆอ่ะ3งวดแล้วนะ3งวดแล้วแล้วงวดนี้งวดที่4จะเข้าไหมเดี๋ยวมาดูนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะอยากให้เพื่อนๆอ่ะจดไว้ด้วยนะคะจดไว้เพราะว่าเอาไว้ดูว่า มันจะเข้าจริงไหมนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเอาข้อมูลมาให้นะคะว่า ในแต่ละงวดอ่ะ เข้าจริงไหมนะคะแล้วถ้างวดต่อไปเขา confirm ว่าของเขาเข้าอ่ะเราจะได้มีหลักฐานว่าอ้าวคุณให้เลขนี้นี่อะไรประมาณนี้นะคะ ขออภัยนะคะจ๋าก้มลงเมื่อกี้ <laughs> เขาว่างวดวันที่16เดือน8ปี63นะคะให้มา810 811 813 814ออก811งวดวันที่1เดือน9 63นะคะให้มา990 993 995 997ออก997ใช่ไหม ต่อมานะคะงวดวันที่16นะคะ16เดือน9 63ให้มา182 282 082 083ออก083นะคะ ในงวดวันที่1เดือน10นะคะงวดนี้นะคะสำหรับวันที่1เดือน10ปี63งวดนี้ก็รอผลนะ ให้มา4ชุดเช่นกันนะคะให้มา950 953 935 936นะคะเพื่อนๆลองลุ้นดูแต่ว่า5335ดังอยู่นะดังอยู่นะคะแล้ววันนี้ เพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเหมือนตัวจ๋าเองนะคะจ๋าก็อยากให้เพื่อนๆรวยอ่ะอยากให้เพื่อนๆได้โชคอะไรประมาณนี้ก็รีบหาข้อมูลมาให้เลยนะคะ
ส่วนฝันนะคะที่จ๋าบอกไว้เนาะว่า ย่าฝันเนาะว่า ในความฝันน่ะที่ว่าหลวงพ่อคูณน่ะจะมาให้โชคใช่ไหม เขาฝันนะคะว่าเขาล้มแล้วมือไปกำเอาฝุ่นพอแบออกมาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณซึ่งในเหรียญของหลวงพ่อคูณเนาะเห็นเป็นเลขนะคะ เลข24นะ24กับ38อย่าลืมนะคะ24กับ38เพราะว่าจ๋าชอบมากนะ24กับ38อันนี้จ๋าย้ำไว้แล้วนะคะก็ยังไงก็ลุ้นโชคไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ เรื่องของความฝันนี้ก็โอเคนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเนาะ
สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วใครนะคะที่ต้องการมะขามแช่อิ่มเอาไปไว้ทานหรือไว้ขายนะเข้าไปติดตามเพจของจ๋าได้นั่นก็คือจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเข้าไปในเพจจริงให้ได้นะคะอย่าเข้าไปในเพจปลอมนะคะเดี๋ยวจะโดนหลอกนะ เข้าไปเพจจริงของจ๋าเดี๋ยวจ๋าจะตอบนะคะคอมเมนต์ไว้เนาะถ้าหากบางครั้งนะคะจ๋าไม่ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะคะเข้าไป จับจองหรือว่าไปสั่งได้ทางอีกหนึ่งช่องนะคะนั่นก็คือช่องสมพรชาแนลนะคะอันนั้นก็ จะเป็นช่องของแอดมินของจ๋าเองนะคะในการ ช่วยดูข้อมูลทุกอย่างนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยระเบิดนะคะสวัสดีค่ะ